ยก ยกสิลูก ยกขึ้นไว้ ยกไหวไหม
ไม่ไหวไม่ได้
รอ ยก อ่ะ หนูหนูก็ถอยมา หนูมาดึงข้างหลัง มาหนูมาดึงข้างหลังเนี่ย <laughs> ดึงข้างหลังมา เออไหวปะ ไหว บอกให้ยายช่วยสิ บอกยังไง เออยายแตนขา ช่วยหนูหน่อยค่ะ มันออกไม่ได้อ่ะ ยังไงหนูยกตรงนี้ อ่ะหนูยกตรงนี้ หนู มามายายสอน ยายสอน อ่ะหนูยกตรงนี้นะ ยก ยกอย่างเงี้ย ยกขึ้น อ้าวดึง จึ๊บ เนี่ยไง ได้แล้วอ่ะ หน่อยเดียวเอง ใส่รองเท้าผิดข้างอะลูก
ขายรองเท้าผิดข้าง
อ่าเนี่ยเอายกไหมยกไหมเนี่ย เอาเอาถอดออก
ถอดออกสิ
อ่า ถอดออกปุ๊บ อ่า อ่า นี่ข้างขวา นี่ข้างซ้าย นี่ นี่ นี่ข้าง เอ่อ ถูกต้อง เห็นไหม ขอบคุณค่าด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไป อุ้ย นกบ้านหลังนั้นไหมป้าด นก
เฮ้ย
นกเต็มเลยอ่ะ หนู เขาไปอยู่บ้านหลังนั้นหมดเลย
อยากน้ำมากับแม่เลย
เออ อยู่หลังนี้มีเปล่าไม่รู้ น้องเพชรยังไม่ตื่นเลยค่ะ โน เก่งอย่างนั้นเลยแหละ โอ้โห ไปพูดน่ะพูดน่ะ โอ้โห คันเล็กไม่เอาแล้วตอนนี้ ขี่คันใหญ่แล้ว
มาตาตัวใหญ่ไหมเนี่ย
อ่า ตัวใหญ่สิ เก่งมาก
มันไม่เล็กหรอกนี่นี่เล็กเนี่ย
เหรอ นั่นมันเล็ก หนูทำไมไม่ขี่คันเล็กอ่ะ ฮะ
พี่เคยขี่คิงเล็กนี่
เหรอ พลอยชอบคันใหญ่เหรอลูก
พลอยก็ขยายตัวสูง
แล้วหนูถึงไหมล่ะ ขาหนูถึงไหมล่ะ โอ้โห ถึงจริงๆด้วยอ่ะ อันนี้รถพี่ลิลินนะเนี่ยคันเนี้ย <laughs> หนูจองของพี่เลยเหรอ
ไม่ทำของพี่
โอ้ พี่ลินไม่ได้เลย โอ้ย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าเขาว่ายังไงนะ Good morning อย่างนี้เหรอ ใช่ปะ น้าเนาพูดเมื่อกี้ว่าอะไรนะ โอ้ย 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 เอ้ย กลับมาเมื่อคืนนี้หลับ หลับมาจากรถเลย เลยไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย เนี่ยเข้าห้องน้ำล้างหน้าเรียบร้อยเนี่ย
โอชี
พลอยขี้ด้วย <laughs> เก่งมากเลยอ่ะ อึห้องน้ำด้วยอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ย เก่งมาก ฮะ ใครมา Good morning Good morning
อืม
โอ้โหนกบินคุณนะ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 
น้องเป็นผู้ชายบ้านหนูเล
นก อืม
ย
นกใส่บ้านหนูเลยพะนะเออ
จะทำอะไรดีเนี่ย
เออทำยังไงดีเนี่ย
มีนก ตายไหมอ่ะ
อ่า
ตายของแม่ไหม
อ่า
ของพลอยไหม
เจ้าเข้าใจเข้าใจได้ยังไง
อะไรอ่ะ
ไหนอะลูก
นี่อะไรคะ
ต้นคริสต์มาสค่ะ
จะแต่งทำให้หนูเหรอ
ใช่ค่ะ ยายทำให้หนูนี่แหละ ยายหนูรักยายไหมล่ะคะ
แล้วก็
รัก
ลูกเลยอ่ะ
รักเท่าไหนอ่ะ
ว้า
โอ้ยรักเท่าฟ้า
แต่นี่เลยคะ
ไหนมันสกปรกเปล่าคะ เนี่ยมีแมลงวันด้วยอย่าหนูจะไปทำนะไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาค่ะมันสกปรกค่ะ พี่พลอยลุกขึ้นเลยพี่พลอยลุกขึ้น
ออกมาอะไรตรงนี้เลย
อ่าใช่ใช่ ไป นู่นว้าย ว้าย มีน้ำมูกไหมมาดูสิ
เป็น
หนูหนูเป็นอะไรเมื่อกี้นี่ หนูฮัดใช่เหรอ ฮัดใช
เที่
่
ยว พยายามอาชีพที่สุดในโลกเลย
เออเฮ้ยพออยากอาชีพที่สุดในโลกเลยขอบคุณค่ะ
แบบนี้
แบบไหนอะลูก
แบบนี้
อ่าหนูค่ะหนูฝึกอ่าหนูขี่อย่างนี้เหรอ อ๋อขาไม่ถึงอ๋ออึ๊บอึ๊บโอ้โห
ขอที่แต่หาไม่นี้
อ่า
มีมี ปีพีปี
เอามาข้างหลังยายก็ได้เหรอ
ค่ะ
สวัสดีตอนเช้าวันอังคารค่ะ
เราของเก็บช่างเถอะ
Good morning Morning Good morning เมื่อคืนนี้ไปเที่ยวเซ็นทรัลกับแม่ ทีนี้ก็หลับมาเลยสามทุ่มอ่ะหลับมาจากรถเลย ไปแล้วผลไปได้ไงผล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 อ้อมรถคันนั้นมาได้ น่าแคบๆเลยนั่น มาได้ไหมอ่ะลูก เออมาบ่ไหน เพื่อนน่ะมาเบิ่ง ขี่รถ มีแม่แม่บอกว่าฮัลโหล <laughs> นู่นแม่อยู่นู่นฮัลโหล มาได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะแม่มีคนมาแม่แม่แอน แม่แอนมาแม่แอนมาเดี๋ยวนะไหนนะ โอ้มันแคบลูกมันมาไม่ได้มันมาไม่ได้ตอนนี้นู่นแม่ฮัลโหลอยู่ตรงนั้นอ่ะไป อ่ะถอยถอยยายถอยให้ ถอยเลยถอยเลย
ขอไปหาแม่
เออไปหาแม่นะ อ่ะถอยมาอ่ะ
หาแม่
เออหาแม่ดิฮัลโหลแม่สิ Good morning อยู่หน้าต่างนู่น ไปไปไป พ่อยังไม่ถึงบ้านเลย ไหนไหนไหน นุ่น ฮัลโหลที่ข้างบนนุ่น นู่นในห้องแม่นู่นไง <laughs> พูดสิ เร็วๆมานี่มาใหม่มาใหม่มาใหม่ มาใหม่แล้วก็ Good morning How are you เขินหรือเปล่า เขิน เขิน เขินนะ คุณผู้พ่อยนี่อายแม่เขิน เออเออ นั่นโอ้ยอุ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 ้ยปั่นเร็วเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมองเลยเดี๋ยว เอ๊ะ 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 หนูจะบอกว่ายังไงทีนี้ เอื้อนด่ะ <laughs> โอ๊ยไปหาแม่ดีกว่าวะนะ เอาหนูไม่ออกแล้วเหรอ อ้าวแม่ยังไม่นอนเหรอแม่ยังไม่นอนเหรอ ว่าแล้วแดดไม่ออกไม่หลับ โอ้ยน้องอายแตนยังไงแม่จะนอนจะขึ้นไปหาแม่ จะขึ้นไปหาแม่ อ๋อหนูจะไปหาแม่เหรอลูก ดูสิเนี่ยดูสิ ดูสิแม่ง่วงเปล่าดู นะ <laughs> เดินดูสิดูไหม ดูไหมดูไหม ใครอยู่ข้างบนดูไหม แม่เป็นแดกคูล่า กลางคืนไม่นอน กลางวันนอน อันนี้ตั้งหลายวันนี่ อันนี้เพิ่งหลับตีสี่ อันนี้มาอยู่บ้านกับน้องเพชรน้องพลอยนอนไม่หลับกลางคืนไม่หลับ มาหลับกลางวันทุกวัน ไปหาแม่แล้ว หนูขึ้นไปเลยค่ะ หนูขึ้นไปเลยขึ้นไปแล้วนุ่น อืมนุ่น ไปแล้ว เรียบร้อย เต้ <laughs> น้ำเขาตื่นเนาะ บ้านนี้แม่สินอนมาเนี่ย เบิ่งเวลาเขาหลด อีกคนหนึ่งอันนี้คนหนึ่งนอน ข้าในตื่นอยู่นอนน้ำพอใหญ่ เพิ่นผู้นี้ลุกเข้าห้องน้ำพร้อมยาย แม่ลงมาแล้ว ฟังเสียง โอ้ย ชายมันไม่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนา ที่ไม่มีถูกไหม อ๋อได้ปิดไฟหน้าบ้านจ้ะ ปิดไฟลงรถอยู่ โอ้ยเมื่อวานนี้ออกงาน เก่งคักหลาย ไปไปล้อถ่ายอยู่ คือมันแดดเนาะ ไปบ่ายสาม ไปล้อถ่ายอยู่ วัดปูซับสูง บ้านนี้พอ สี่โมงห้าโมง พอป้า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 เขาบอกว่า ป้าป้าเขาบอกว่าเอ้า <laughs> ไปอยู่อะไรโมโนน พ่ออยู่ไหน พ่อกลับมายัง อ๋อมันไปไกลอย่างนั้นน่ะ ว้า <laughs> พ่ออยู่บ้านไหน พ่ออยู่บ้านทวด มันร้อนมันร้อนแดด พ่อมาแล้วมารับพ่อหน่อยสิ แม่รอพ่ออยู่พ่อไม่มา พ่อ พ่อบอยใจร้ายอ่ะพ่อบอยไม่มาหาแม่เลยอ่ะ <laughs> พ่อคิดถึงแม่นะ ลูก ลูกกับปากเปลี่ยนไว้วิทว้ายลูกข่อยมาแล้วผู้หนึ่งเอาแพมเพิร์สมาใส่ด้วยป่ะลูกมามา โอ้มามาหา <laughs> ใส่แพมเพิร์สออกมาลูกคอยมาลูกลามาฮะ มาหายายลูกมา มาหายายมา เออเออ งงเลยอ่ะ พี่พลอยเป็นไรลูก เออไม่เป็นไร ไอ ไอเฉยๆ เพชรมาหายายมาลูกมา โอ้โห แพมเพิร์สลูกคอยเต็มมามามา จ๋า
ไม่ไม่ไม่หลายเบอร์ที่หนู
โอ้ยไม่ใส่เพื่อนให้หนูเหรอลูกอืม อืม อืมหนูตื่นสายเหรอลูก ดูเขาดิดูเขาทำอะไรกันนะ น่ะสองคนนั้นทำอะไรกันนะ ขึ้นไปทำไมบนโน้นน่ะ ไม่แดดเหรอพี่พลอย พี่พลอยไม่แดดเหรอ เออ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ เออนะเออนะ เออ มันร้อนแดดนะลูกเข้าไป หนูตื่นเหรอหนูได้ยินเสียงยายปะ หนูได้ยินเสียงยาย หนูก็เลยตื่นใช่ไหม อืมนอนดีหลายอีหล่ะ อีหล่ะนอนดีหลายอีหล่ะเป็นคนนอนดีหลาย อีหล่ะนอน ตาเล่ตื่นยัง เอ้า ตาเล่ก็นอนรอบสองมันยายมาเห็นมานั่งดูข่าวอยู่ นี่ไปหลับอีกรอบหนึ่งใช่ไหมตาเล่อะ โอ้โห อ้าวแมงวันเหรอลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงวันโอ้ยโอ้ย พี่พลอยขึ้นไปหาแม่ทำไมเนี่ย พี่พลอย เพชรจ๋าพะนะจ๋าหน่อยลูก
พี่ไปเดี๋ยวพี่ไปข้างบนแป๊บนึง
เอาไปข้างบนแป๊บหนึ่ง <laughs> แพมเพิร์สเต็มหนูเอาแพมเพิร์สไปด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วเอาแพมเพิร์สให้เอาไปด้วยแผ่นหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะไปหาแม่ก่อน